ดับที่146จากอำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่ได้มีสมาชิกหลายๆท่าน ได้อภิปรายกัน ว่าได้เกิดร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ของจังหวัดในภาคเหนือ ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และก็น้ำท่วมขังในหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายพะเยาแพร่น่าน และขณะนี้ มวลน้ำ ก็ได้เดินทาง มาถึงจังหวัดสุโขทัย และจะเข้าพิจิตร แล้วก็จะมาท่วมที่จังหวัดนครสวรรค์บ้านผม อีกไม่กี่เพลา หลายท่าน จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเป็นอย่างมาก สูญเสียทั้งชีวิต ทรัพย์สิน มากมาย จึงก่อให้เกิดคำถามในหมู่พี่น้องประชาชนคนไทยว่า ทำอย่างไร เราถึงจะแก้ไขปัญหาอุทกภัยนี้ได้ แล้วท่านประธานเชื่อไหมครับ หลังจากนี้อีก2 เดือน นะครับหลังจากน้ำลด เราก็จะเข้าสู่ภัยแล้ง รัฐบาลไทย ก็ต้องเที่ยวหาน้ำ ขนน้ำ บรรทุกน้ำ มาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ มูลค่าความเสียหาย ที่เกิดขึ้น ท่านก็จะเห็นว่า มันเสียหายอย่างแสนสาหัส ทั้งบ้านเรือน ถนนหนทาง พืชผลทางด้านการเกษตร ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า100,000 ล้านบาท ที่รัฐบาลต้องชดเชยต้องจ่าย เราจะเห็นภาพ ผู้นำของประเทศ รัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ไปงานอีเวนต์กัน แจกของ แจกอยู่แบบนี้ถุงยังชีพข้าวกล่อง นะครับแจกกันทั่วนาตาปีก็จะเป็นภาพแบบนี้มาตลอด เพราะว่าประเทศไทยของเรา ไม่เคยมีระบบการบริหารจัดการน้ำที่เป็นระบบ ถึงแม้ว่ารัฐบาล จะได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมา คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่คิดว่าเป็นความหวังของพี่น้องประชาชน ที่จะมาแก้ปัญหา แต่แก้ได้ไหมครับ10 ปีแก้อะไรไม่ได้เลย น้ำยังท่วมแบบนี้ตลอดมีท่วมใหญ่ท่วมกลางท่วมเล็กท่วมน้อย แล้วก็แล้งไม่มีน้ำใช้ ผมจึงมองเห็นว่าวันนี้ พวกเราสมาชิกวุฒิสภา จะต้องช่วยกันทบทวนภารกิจ ในการดำเนินงานของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสนทช.กรมชลประทาน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องน้ำ ว่าจะทำอย่างไร ถึงจะบริหารประเทศนี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ไม่เกิดปัญหาอุทกภัยภัยแล้ง และรัฐบาลไทยควรจะต้องมีแผนที่บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบได้อย่างแท้จริง ที่จะทำให้พี่น้อง ประชาชนคนไทย จะได้เชื่อว่า รัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาได้สำเร็จ ท่านประธานทราบไหมครับว่าแต่ละปีเนี่ยเราใช้เงินไม่รู้กี่แสนล้านที่จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ วันนี้ผมถึงขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ผม ได้เสนอญัตติ นะครับข้อบังคับการประชุมพ.ศ. 2562 ข้อ 38 เพื่อที่จะ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาภัยพิบัติและอุทกภัยอย่างเร่งด่วนอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้ ผมได้นำเสนอตามระบบแล้ว และผมขออนุญาตส่งสำเนาให้กับท่านประธานด้วยความเคารพ ว่าขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณา ให้สมาชิกวุฒิสภาของเราแห่งนี้ ได้มีหน้าที่มาช่วยศึกษาพิจารณา และเสนอแนะต่อรัฐบาล ว่าแผนบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบที่ดี ที่แก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกต่อไปเนี่ย มันจะต้องทำอย่างไร กราบขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ